สวัสดีครับ พบกับผม Jamerunner ครับ ตอนนี้ก็มาแล้วมาถึงเวลาแล้วครับกับ Talesrunner ในเซิร์ฟไทยนะครับ ตอนนี้ก็กับผม Jamerunner ก็ได้มาโผล่ในเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเอ่อ patch เนี้ยเนี่ยอ่าก็จะเป็นสงคราม Hero War เนาะก็ที่เหมือนกับตอนนั้นน่ะนะเอ่อมีประตูหนึ่งถึงประตูสี่นะครับ ก็เรื่องของเรื่อง item อะไรเนี่ยแนะนำบอกไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนเนี้ยขอมาพังงานในเซิร์ฟไทยกันก่อนเนาะ <laughs> เออไม่ได้เรียกว่าอย่างนั้นหรอกอ่าเดี๋ยวก่อนนะ อะไร โอ้ยังไม่ใส่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเนาะอ่าเมื่อกี้ก็ถามว่าไม่ใส่ตามีเหรออ่าเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับ ส่วนการแข่งขันตอนนี้เป็นเวลา โอ้เริ่มเริ่มขึ้นพอดีเป๊ะเลยนะครับ เมื่อกี้นี่สงสัยคงจะเป็นทีมเอ่อ ทีมเอ่อสีฟ้าครับเป็นฝ่ายชนะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ทีมไทยครับ สีแดงนะครับ เป็นเทพีแห่งความกล้านั่นเองนะครับ อ่าส่วนเอ่อเจ้าแห่งสติปัญญาเนี่ยรู้สึกว่าจะชนะบ่อยนะเนี่ยบ่อยเหลือเกินนะครับอ่ะตอนนี้ก็อ่ามีเทคนิคใหม่ๆมาฝากนะครับ เทคนิคเกี่ยวกับสนาม arena นะครับ หรือ arena ก็ได้ครับอ่ะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันจะเอ่อช่วยได้หรือเปล่า แต่อาจจะช่วยมันในอีกระดับหนึ่งก็ได้ แล้วก็อาจจะช่วยในหลาย
มาเราก็รู้ถึงเทคนิคไป
ๆเรื่องก็ได้ครับกันไปแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จะมาแนะนำให้ฟังเนาะอ่ะไปดูกันเลย
ก่อนที่จะเริ่มเล่นเนี่ย โอเคครับ ก็เนี่ยครับโปรแกรมนี้เลยนะครับ ช่วยได้มากเลยครับ โปรแกรม Paint นั่นเองครับ มาเปิดดูได้นะครับอ่ะมันมีประโยชน์ยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือด่านประตูที่หนึ่งเนี่ย arena นะครับ ก็จะเป็นเอ่ออะไรหุ่นยนต์ม้าเนาะแล้วก็ปล่อยลูกธนูออกไป แล้วก็ปล่อยท่อนไม้อะไรต่างๆเยอะแยะข้างล่างเนี่ยเนาะอ่ะวิธีการง่าย ๆ ครับ ในการทำเอ่อความจำของเราให้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็คือการเล่นการเล่นไปก่อนเนาะอ่าเล่นให้เพื่ออะไรครับ ก็มาดูที่ลูกศรนะครับ ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าลูกธนูนะครับ ลูกธนูครับที่มันปล่อยออกมาเออไอ้ม้าครับไอ้หุ่นยนต์ม้าครับที่มันปล่อยออกมาครับ อย่างเช่น มันปล่อยมาทั้งทิศทางไอ้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้เป็นสามช่องก่อนนะสามช่องสามช่องอ่ะ อ่าแบ่งอย่างนี้นะครับ เอาเอาเป็นอันใหญ่เลยดีกว่าเนาะอ่า อันใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีเลนอยู่สามเลนเนาะ ที่มันลูกศรเอ้ยไม่ใช่ดิเออลูกธนูมันปล่อยออกมาเนาะอ่ะทำเป็นตารางอย่างนี้เนาะอ่านะครับ อันนี้เป็นการฝึกนะครับไม่ไม่ใช่ฝึกเรื่องทางด้านศิลปะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสามเลนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าและลูกธนูเนี่ยครั้งแรกที่พี่จำได้นะเออมันก็จะปล่อยออกมาทางด้านขวาอ่ะก็ติ๊กไว้ก่อนเลยอ่าใช้สัญลักษณ์ลูกธนูก็เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ามันจะมาอย่างนี้เนาะ ลูกธนูอันแรกก็จะมาทางด้านขวาเลยนะเท่าที่จำได้เนาะ แล้วลูกอันที่สองก็คือมันจะมาทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนะครับ จากนั้นก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นับเวลาไปนะครับ นับเวลาไว้กี่วินาทีครับกว่ามันจะออกมาหรือจะดูที่ด้านเวลาก็ได้ครับ เวลาอย่างเช่นนะเออเท่าที่จำได้นะอ่ะกำกับเวลาไว้ตรงช่องนี้เนาะ เป็นเวลาสักตอนที่เราลงมาจากสนามเนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบสิบวินาทีแล้วเนาะ เออในระยะนั้นเนี่ยก็อ่ะตีเป็นว่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเออเท่าไหร่นะหนึ่งนาที หนึ่งนาทีสิบสิบห้าวิแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีนะครับ ถ้ากำหนดเอาไว้เป็นหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีปุ๊บ ลูกธนูก็จะออกมาทางนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเท่าที่จำได้ครับ จากนั้นก็ตรงนี้ออกมาสองอันนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้เลย จากนั้นก็ออกอะไรไม่รู้ก็ตามแต่นะครับ ก็จดไปเรื่อยๆ หรือให้เพื่อนๆที่อยู่ข้างๆอย่างเงี้ยใช้กระดาษแล้วมาเขียนเอาก็ได้ครับ อันนี้คือไม่ใช่เทคนิคการเกียนนะครับ มันเป็นเทคนิคในการฝึกความจำของตัวเองครับ เออไม่ได้ใช่เพียงแค่ว่าจำในเฉพาะในการเล่นนะครับจำในเฉพาะในการเรียนการศึกษาได้ด้วย ก็คือเป็นการฝึกความจำอย่างเช่น เอ่อตั้งแต่เราเรียนตอนป หนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ท่องสูตรเลขคณิตศาสตร์เนาะสอง สองคูณสอง สอง สอง สี่ สอง เอ้ย สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก เออเริ่มตกเลขแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เออก็เหมือนกับประมาณท่องสูตรคูณนั่นเองครับ ตอนแรกเราก็จำไม่ได้หรอกอ่าผมเชื่อว่าอย่างนั้น แล้วเราก็ลองท่องไปเรื่อยๆจนเหมือนเป็นบทเพลงอะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ทำได้แล้ว เนี่ยครับเหมือนกันเลยแนวทางอย่างเงี้ยอ่าแล้วถ้าไประดับมัธยมระดับมหาลัยเนี่ย ผมเชื่อว่าความจำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ มากเสียกว่าการเอ่ออะไรนะ เอ่ออะไรแล้วก็แล้วแต่ครับ ความจำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ในการทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ด่านประตูที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนด่านทำข้อสอบแล้วครับว่าจุดตรงไหนมันจะออกมาตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเหมือนกระดานพวกกิ้งก่าเจ้าพ่อหมึกอะไรพวกเนี้ยเออเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับอ่าไปฝึกกันเนาะ ก็อย่างเช่น จุดแรกก็มาทางขวา จุดที่สองมาทางซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเบื้องต้นเนาะสำหรับคนที่ยังจำสนามนี้ไม่ได้เลย หรือใครที่มีไม่มีไอเทมผสมมาใส่อะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ต้องกลัวครับ มีแน่นอนนะครับเราถ้าเราจำได้สักอย่างเนี่ยเราก็วิ่งได้แล้ว หรือใครอาจจะเพิ่มเอ่อจำท่อนซุงไม่ได้ก็เพิ่มท่อนซุงลงไปอะไรเงี้ยครับที่มันไหลลงมาเนาะเออนะก็เอาตามนี้แล้วกันนะ อันนี้คือที่แนะนำนะครับ สามารถเอาไปทำได้ นะครับ ไม่ว่ากันเนาะก็อยากให้ทุกคนเล่นกันได้นะครับ ส่วนเรื่องการเหยียบแท่นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเหยียบแท่นในเวลากี่วินาทีเราก็ต้องมาดูกัน แต่ว่าแนะนำเลยก็ให้เอ่อ mark อันเนี้ยลูกธนูไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย mark ทีละจุดเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันครบเสร็จสรรพอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มาเล่นกัน รับรองสนุกจำได้เผลอๆเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่ต้องใช้แล้วเราจำได้หมดแล้วนะครับก็คือปิดโปรแกรมนี้ไปเลยเราก็สามารถเล่นได้แล้วอ่ะนะครับมามาลุยกันต่อเลยนะครับใน Talesrunner เซิร์ฟไทยนะครับ อ้าว อ้าวอ๋อ stop stop ไปอ่ะ โอ้เซ็งเลย อย่าไม่ลงเลยครับโอ้โห ขวากลาง ออกขวา อันนี้คือจำได้ครับแล้วก็ออกซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกรอบนึง นะครับลองดูหน้าถูกต้องด้วยจากนั้นก็ออกกลาง แล้วก็กลางอีกครั้งหนึ่ง อ่าแล้วก็ออกทางขวาเอ้ยซ้ายดิ เนี่ยมันเหยียบไม่ลงอ่ะเอ้าอะไรอีกอ่ะโอ้โหดูดิเซ็งเลย เฮ้ยลูเออตายดีกว่าเหยียบไม่ลงอ่ะเซ็งเลยโอ้จริงๆเลย เนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยอะไรอ่ะอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะเหยียบไม่ติดเลยอ่ะ อ้าวล้มซะแล้ว ไม่เป็นไรครับรอบแรกรอบแรกเนาะรอบแรกมันก็อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวพอเปลี่ยนหลายๆรอบเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็เทพนะฮะอันนี้ไม่ได้หลงตัวเองนะครับอันนี้มันเป็นประสบการณ์มานะ ก็อย่างคนเล่นสนามแรกๆอย่างเงี้ยเคยเล่นครั้งแรกอะไรเงี้ยอยู่ดีๆจะมาเทพจะมาเก่งอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ เริ่มเริ่มจากการเก่งอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคนมีความแม่นยำแล้วก็เก่งทางเรื่องต่างๆเนี่ยมันมาจากการฝึกซ้อม หรือเกิดมาจากการเอ่อได้เห็นชีวิตเอ่อในความเป็นจริงมาแล้วมาก่อนหน้านี้เอออะไรประมาณเนี้ยนะเออก็เล่าไปซะเป็นหลักเป็นการเลยเนาะ <laughs> ยาวเลย มา พอแล้วก็มาเริ่มรอบที่สองกันเนาะ อ่ะ เป็นทางการนิดนึงแต่ว่าเออเดี๋ยวจะมีเสริมตลกมาเรื่อยๆกันแต่ละคนนี่ชอบมุกแป๊กใช่ไหมเออเดี๋ยวจะเล่นมุกแป๊กให้ฟังเนาะ เอออะไรดีอะเอาอะไร คำถามกวนๆเหรอ เดี๋ยวค่อยไปเจอใน Facebook แล้วกันดีกว่า นะ อ่ามาด่านนี้มา ด่านเดิมดูซิว่ารอบนี้จะเหยียบแท่นได้แม่น แม่นแต่ว่าเหยียบลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะประมาณนี้ อ้าวครับครับว่าไงครับมีแต่คนเรียกเต็มไปหมดเลย และดูเสียเปรียบเสียเปรียบ ทีมสีไหนเสียเปรียบล่ะครับเนี่ย <laughs> ทีมสีแดงทีม <laughs> ทีมสีแดงเสียเปรียบเนาะเนาะเออเสียเปรียบมากๆเลย สงสารสีแดงบ้าง <laughs> อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับทีมสีไหนไม่สำคัญหรอกครับขอให้ทุกทีมทั้งสองทีมสู้ๆจะดีกว่านะครับ <laughs> เราก็ไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะยังไงเราก็คนด้วยกันรักรักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะเออประมาณนี้ ครับเอ๊ะไอ้นี่โหลดช้าจังเลยเออเออใจเย็นใจเย็น <laughs> ไม่ใช่ประมาณนี้เนาะเออ เอาอะไรดีอ่ะอยากเล่นมุกอ่ะอยากยิงมุกอ่ะเดี๋ยวเผื่อมุกแป๊กไปอ่ะแล้วทำยังไงดีเนี่ยเออ อย่างเช่นอะไรนะเราจะเล่นมุกอะไรอ่ะ คิดไม่ออกเอออ่ะไปลง เออนานไปหน่อยเนาะเมื่อกี้นี้ โอ้โหดูดิสีน้ำเงินเยอะมากเลยอ่ะ แตกต่างกันเหลือเกินอยู่ดีๆเหลือสิบเจ็ดคนมันเหมือนมาปล่อยมาปล่อยตัวละครเล่นนะเนาะ ปล่อยลงในโหมดเนี้ยมันได้คะแนนเหรออะไรเงี้ยอยากรู้มากเลย เออแปลกดีเหมือนกันเนาะ อ่าท่อนสูงมาก่อนนะท่อนไม้ท่อนไม้ท่อนเหล็กมามาให้หมดมาให้หมดแล้วก็เหยียบอ้าวไม่ได้ครับอันนี้อันนี้ต้องยอมรับหน่อยครับเรามาช้า มันจะมาทางขวาก่อน แล้วก็ซ้าย อ่า มาแล้ว จำได้ครับจำได้แล้ว ตอนแรกๆก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ลองไปสังเกตได้ครับ ย้อนย้อนไปดูคลิปใหม่ๆอะไรเงี้ย ตอนที่เออโหมด Hero War มาใหม่ๆในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรู้เลยนะว่าผมนี่เล่นไม่เป็นเลย หลังท้ายตลอดเลยครับ อ่าซ้ายกลางนะครับ แล้วก็จะมากลางอีกรอบนึงรู้เลย เนี่ยเหยียบลงเลยนะ แต่ว่ามันไม่ให้อ่ะ โอ้ แปลกใจมากเลยครับเนี่ย สงสัยจะเล่นตัวละครเบลล่าไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นดูเนาะ แล้วลองมาดูข้อแตกต่างกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ก็เก็บไว้อีกเป็นอีก trick หนึ่งนะครับ เทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อตัวละครเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้เนาะ คือแบบเหมือนในเนี่ย step ลองหัวอะไรเงี้ย ตัวละครหญิงจะลองหัวให้กับตัวละครชายเวลาตกเหวไปด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยตรงเนี้ย dash ได้ครับ กด dash ค้างเลย แล้วก็กดกดอ้าวไม่ได้ <laughs> สงสัยจะกดซ้ายไปเยอะหน่อยครับ ต้องกดซ้ายไปทีละนิดนิดนิดนะครับ มันถึงจะ landing dash ได้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่สูงนะ ถ้าใครเร็วสิบห้าเงี้ยทำง่ายนะครับ อ่า ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็มีเทคนิคมีอะไรผมมาบอกหมดอะไม่มีปิดบังอะเราอยากให้ทุกคนเล่นได้นะ ดีกว่าเรามาเล่นได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่สนุกหรอกนะครับ อ่า อันนี้คือที่ผมคิดนะครับ คิดว่าอย่างนี้เนาะ อ่า ขวา แล้วก็กลางนะครับ แล้วก็ขวา เอ้ยซ้ายเอ่อเอ่อขวาถูกแล้ว เฮ้ยหลุด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ โอ้โห วนกลับไปวันพรุ่งนี้เลยครับเนี่ย อ่า มาทำใหม่นะครับ เมื่อกี้นี้หลุดไปนะครับ มา ตอนนี้ก็เอาใหม่ครับ เออหลังจากที่เราเริ่มเล่นเบล่าไปแล้วเนี่ย เราเหยียบแท่นไม่ลงใช่ไหมอ่ะ เรามาเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครมากิเลยแล้วกันนะ จากนั้นก็ลองใช้เนี่ยยาเพิ่ม point สะสมหนึ่งนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ รอบที่แล้วนี่เสียดายมากครับ เสียดายสุดๆเลย หลุดไปได้ยังไง เมื่อกี้กำลังแบบโอ้โห อืม ไม่อยากพูดถึงครับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นไรครับ เออ ก็วันนี้วันที่สามสิบแล้วดิ ทุกคนก็น่าจะได้ปีกกันเรียบร้อยแล้วเนาะ จากโหมดฮีโร่นะครับ เออ มา ตอนนี้ลองมาเปลี่ยนตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับ ลองดูว่ามันจะเหยียบแท่นได้ลึกไหมและโดนไหมอะไรเงี้ย เออ เราก็ต้องลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าจะให้เราเล่นตัวละครชายนี่เราก็ยังเล่นไม่ได้เนาะ เพราะว่าไอ้ข้างหลังอ่ะที่มันเป็นในเนี่ยนาฬิกาของไอ้เนี่ย เออ เป็นชุดสีขาวอ่ะอะไรอย่างเงี้ย มันตัวละครชายใส่ไม่ได้ครับ ใส่ได้แค่ตัวละครหญิงเท่านั้น มันก็จะลดไป สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะใช้ตัวละครชายเล่นเนี่ย ก็จะได้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขนาด สองเปอร์เซ็นต์ ยังมีค่าเลย ทุกๆเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนกับว่าเรามองเหรียญหนึ่งบาทอะไรอย่างเงี้ย เราจะเติมเงินโทรศัพท์อ่ะมันต้องใช้สิบสองบาทอะไรเงี้ย แต่เรามีสิบเอ็ด สิบเอ็ดบาทอ่ะ เราจะไปหาเงินเหรียญบาทมาจากไหนอ่ะ อีกหนึ่งบาทอ่ะ เออ อันนี้ก็ต้องไปคิดเอาเองดูเนาะ ทุกๆอย่าง ทุกๆสิ่งอ่ะมีค่าหมดทั้งนั้นนะครับ อ่ะลงโอ้โหสีฟ้ามันเยอะจังเลย อ้าวจำไปแล้วครับโอ้โหพอมาดูอีกทีสีแดงมันก็เออสมส่วนดีเหมือนกันสิบต่อสิบอ่ะเออ มันก็สิบต่อสิบอยู่แล้วเนี่ย <laughs> คิดอะไรมากครับ อันนี้ลองเล่นตัวละครมากิดูนะว่ามันจะเป็นยังไง อ่าแท่นที่หนึ่งมาแล้วครับ โอ้ อดเหยียบแล้วครับ <laughs> อดเหยียบแล้วโดนโดนแค่ครั้งเดียว อันนี้อันนี้ปล่อยให้เขาไปก่อนปล่อยให้เขาไปก่อน ซ้ายขวาอ่า จำได้จำได้ ตอนเล่นตอนผมเล่นที่เกาหลีแรกๆอ่ะจำไม่ได้หรอกแล้วลองมาใช้สูตรเนี่ยเออมันก็ทำให้ความจำของเราเนี่ยดีขึ้นนะ แล้วก็ทำให้เรารู้ทุกอย่างว่าด่านนี้มันจะออกอะไรอะไรอย่างเงี้ยรู้หมด <laughs> กลางเออแล้วก็กลางเออ เอออันเนี้ยเหยียบโดนเฮ้ยโอ้ย เกือบเกือบเกือบ <laughs> สงสัยต้องจะได้ใช้ตัวละครมากิแล้วมั้งเนี่ย เหยียบปุ๊บเป็นลงนะครับ อันนี้ผลจากการทดลองนะครับเราต้องทดลองหลายๆอย่างครับไม่ใช่อย่างใดอย่างเดียวนะครับ มันต้องทำซ้ำๆนะฮะ ถึงจะดี สไลด์ลงไป อ่าจุดตรงเนี้ย dash ได้นะครับแต่ว่ากดซ้ายทีละนิดนิดนิดเนี่ยประมาณเนี้ยครับมันก็จะ landing dash ได้ครับสังเกตได้ที่เกจน้ำเงินนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเลย ทำให้เราไปไวขึ้นนะครับ ใช้ได้ครับเอาไปใช้ได้ แต่ว่าต้องถนอมเกจไว้สักหน่อยนะครับกันแบบว่าเหนื่อย เหนื่อยนะครับหอบด้วยนะครับป้องกันเอาไว้ก่อน อ่าตอนนี้เราก็เจอกับใครเนี่ย สีฟ้าครับผู้นำสีฟ้าเอ้ยไปเหยียบก่อนเออนั่นแหละเออสนุกดีเหยียบแม่นอย่างเงี้ยเหยียบปุ๊บเป็นลงอย่างเงี้ยเออ เยี่ยมเลย ต่างจากเมื่อวานนะเบล่าครับเล่นเบล่านี่เหยียบไม่ได้เลย อ่าต่อไปก็ซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกรอบ จากนั้นก็กลาง อ่ะนั่นเนี่ยถูกต้องด้วยแล้วก็กลางอีกรอบ แล้วก็ขวา เอ้ยซ้ายดิเออเอ้ยเหยียบไม่ลง ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย อ่าแล้วก็กลาง น่าถูกต้องด้วย เฮ้เดาอะไรไม่มีผิดจริงๆแล้วก็กลางแล้วก็สองด้านนะครับซ้ายขวา อ่าแล้วก็กลางเออจำได้แล้วจำได้แล้วเกิดความจำครับเกิดความจำดีๆ ลองทำสูตรนี้เออนั่นแหละได้แน่นอนครับ จำได้กันทุกคนแหละเล่นกันทั้งเซิร์ฟได้กันทุกคนนะครับมันสนุกมากนะครับ ซ้ายแล้วก็กลางขวาเอ้ยกลางกลางกลางเออแล้วก็ขวา เอ้ยซ้ายดิเออเอ้ยเริ่มมั่วแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ซ้ายกลาง อ่าแล้วก็ขวาเอ้ยซ้ายดิ เออ แล้วก็กลางแล้วก็สองด้านนะครับเออแล้วก็ไวเลยครับวนวนไปข้างหน้าข้างหน้าเลยครับเอออ้อมด้านข้างได้นะครับเออ ถ้าเกิดว่าไอ้สองด้านมาปุ๊บเนี่ยคือให้เราอ้อมด้านข้างไปได้เลยครับ นั่นแหละ เอ้ยแต่ว่าเราแพ้นะครับเราแพ้จำนวนนะ เข้าคนเดียวได้ที่หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะชนะนะครับยังไงก็แพ้ถ้าเรา ไปแพ้ให้กับฝั่งนู้นครับถ้าฝั่งนู้นมีสองคนขึ้นไปอะไรอย่างนี้เนาะ ได้คะแนนร้อยเก้าคะแนนได้เยอะมากครับคะแนน อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องเอ่อขอตัวลาเท่านี้ไปก่อนครับก็เดี๋ยวต้องทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ามีแน่นอนเหมือนแน่นอนครับแต่ว่าเราต้องดูก่อนนะว่าเออ Tales Runner เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตอะไรเลยหลังจากที่เนื้อเรื่องแพนโดล่าเนี่ยมันได้ทำการปิดลงไปแล้ว เขาคงต้องคิดค้นโปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแหละนะเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับถ้า Tales Runner เซิร์ฟไทยเนี่ยประตูที่สองหอแห่งการเอ้ยหอแห่งโอกาสนะครับเปิดเมื่อไหร่เนี่ยอ่ะก็เดี๋ยวได้ทำเซิร์ฟไทยกันต่อเลยคราวนี้ก็จะไล่ทำแบบถี่ๆแล้วเนาะไม่แบบว่าเว้นไปแบบว่าเดือนละครั้งอะไรเงี้ยมันมันนานเกินอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดว่าไปเรียนที่มหาลัยปุ๊บแล้วกลับมาว่างเมื่อไหร่เงี้ยผมก็จะนั่งทำให้แล้วกันเนาะ นะก็มีเวลาไม่ค่อยมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องพบกันใหม่นะครับพบกับผมเนี่ยนะครับ Jamerunner สำหรับวันนี้สวัสดีครับ